ก็สวัสดีค่ะนะคะมาช้ามาช้านะคะ
อันนี้วงเล็บไปหน่อยเด้อ เบิกเนตรเนี่ย ขีดเส้นใต้ไว้ แล้วก็จะลงโอเค นะครับ ยังช่องไหนครับที่ตกค้างแม่คำใสหมดหรือยังครับ
ยัง
โน
กำลังขึ้นอยู่
กับไม่ที่ตกค้างมีไหมแม่
โอ้ ตกค้างอ่ะมาใหม่นี้
พอแล้วนะแม่นะวันนี้เราไม่รับเพิ่มนะ เอาเฉพาะที่ตกค้างนะแม่นะ
อ่ะ ก็ตกค้างเมื่อคืนนี้ไง มันไม่ทันไง
อ๋อโอเคครับ
ตกค้างเมื่อคืนนี้แหละ โอ้
อ๋อ พี่ใหญ่เราก็ยังไม่มาเนาะ คุณณถากร เต็มเปี่ยมนะครับ โอนผ่านพี่นวัด01 Channel มา500 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ
แล้วทำไมขึ้นไม่ได้ของค่อย
เดี๋ยวพี่นวัดมาเนาะ อันนี้คุณนะครับ นางสาวสวลักษณ์ นุชพันธ์นะครับ ผ่านย่าอาชีกกอกมานะครับ
ที่ตกค้างเมื่อคืนนี้
81 ล้านบาทนะครับ81ล้านบาท81ล้านบาท คุณสวลักษณ์บุญศักดิ์ พร อาชีร้อยเลยวะ
มาทำบุญด้วยกัน
ไม่ต้องทอนเอาทำบุญสาธุเป็น100ล้านบาทนะคุณสวลักษณ์ แฟมิลี่บ้านนานะครับช่อง YouTube ช่อง YouTube ช่องดังช่องใหญ่นะครับช่องใหญ่ที่สุดในจำปาดงตอนนี้นะครับ Family บ้านนานะครับทำบุญร่วมนะครับถวายเทียนพรรษา900ล้านบาทนะครับ Family บ้านนาพร้อมด้วย FC ในช่องนะครับ นะสาธุสาธุสาธุนะครับ
งามเด้องามเด้อ
เมื่อคืนก็จะมี นะครับเมื่อคืน
โอ้
ก็ เล่าถึงแม่น้อยนิวยอร์กนะครับ
ย
9,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็แม่วันธนา แววงามนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับอีกท่าน
เอ้ ยนะคะ
2,000 ล้านบาทและคุณอลิสาแซ่ตั้งนะครับอลิสาแซ่ตั้งอีกนะครับ 2,000 ล้านบาทเอายังบอกเอานี่ยังเนาะป้าแตนเนาะป้าแตนไม่ได้ติ๊กแสดงว่ายังนะครับเนี่ย คุณมานะ
แม่นหยังคือมา
ตั้งสัมพันธ์
ส้มแต่เอื้อยแท้ว่า
นะครับ 1,000 ล้านบาทนะครับ
บ่ได้มีเวียกหยังอ่ะ
แล้วก็ยายหน่อยแล้วก็คุณ
อยู่ ส้มส้มส้มอ้าว
วันทิพย์นะครับ
อ้าวได้การแล้วไหนอยู่เงินไหน
1,200 ล้านบาท นะครับ
ไหนไหนเงิน
ก็จะมีแม่พีกกอกนะครับ500ล้านบาทแม่พิสมัยจำปาหอม นะครับ500ล้านบาทนะครับนางสาวพรกนก620ล้านบาทและคุณแพงนะครับหรือคุณเพงนะอ่านผิดขออภัยนะครับ PENG นะครับ 1,000 ล้านบาทนะครับ ว่า
อ้าวที่ตกค้างนะคะ ที่ตกค้างเมื่อคืนนี้นะคะ วาลีนะคะอันนี้คุณวาลีโลเซนเนาเออร์ออสเตรีย
แม่ หันจะได้เห็นหน้าหันไปทางนู้น
โอ้หันดาบใส่บอก
เออนั่งกันเลย
2,000 บาทนะคะ
มาเขียนซอยได้ไหมครับ
พี่สาว
ฮะ
มาแล้วมาแล้วจะทำ
คุณ มัมซาซ่ามัมซาซ่า
ขอบคุณค่ะร่วมอนุ เข้ากับพี่วารีร่วม 5,000 บาทนะคะ
ใช่
มัมซาซ่า200 ล้านบาท คุณมัมซาซ่านะครับผ่านป้าไทยบ้านมา200 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ
ก็สาธุสาธุสาธุ
โอ้ยสี่ทิศสามทาง
ของลูกสาววาลีโลเซนเนาเออร์
ครับ
2,500 บาท
บ้าคือไปลายช่องแต่คุณวาลี่นะฮะ
จาก
ไม่ก็อยากให้แม่ได้อยากให้หนู
อ๋อ ไม่ซ้ำกันนะ
ไม่ตาม
ผ่านพี่แอน 2,500 เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
แล้วของแม่คำใส
ของแม่คำใสอีก 2,500 นะ
พี่บอกว่าอยากให้
โอเคนะครับไม่ซ้ำนะคุณวารีโรเซนนาวเออร์นะครับจากออสเตรียเวียนนานะครับผ่านช่องแม่คำใสนะครับ 2,500 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับขอให้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับสำหรับคุณวารีโรเซนนาวเออร์นะครับ
อันนี้ของครอบครัวของป้าคำใสแล้วก็หมวดปืนเนอร์นะคะ
ครับ
900 บาทนะคะสาธุสาธุทำบุญ
ครับ แม่คำใสพร้อมด้วยครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อฟื้นเด้อนะครับตอนนี้คุมงานอยู่ ช่างดำนะคุณเจมส์ คุณเหี่ยวทุกคนเลยนะแม่เนาะ นะทำบุญถวายเทียนพรรษา900 ล้านบาทสาธุสาธุสาธุเอาทอนด้วยนะครับทอนด้วยมันแบงค์พันครับ อย่าเบอร์นะครับเป็นกรรมการวัดอย่าอมนะครับอย่าอมนะ
อย่าอมอย่าเบอร์
โอ้ยเขาแบงค์พันให้หน่อยทอนเขาหน่อยสิไม่รับอย่างเดียวเลยไม่ทอนเลยเนี่ย
แปดทางบอก
ช่องย่ากกอก900 บาทค่ะ
ช่องย่าอาชิกกอกพร้อมด้วยครอบครัวนะครับยูทูบเบอร์ช่องดังช่องใหญ่อีกช่องหนึ่งนะครับ
ใหญ่มากเลย
ถวายเทียนพรรษา900
ล้าน
บาทนะครับสาธุสาธุ
สาธุสาธุนะคะ
ทอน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 
900 บาทมีทอน
ทอนทอนทอน
มีค่ะ
ครับ
FC บอกป้าคำใส
อันนี้แบ่งพัน
ช่องป้าท้ายบ้านนะครับช่อง YouTube ช่องใหญ่ช่องดังอีกช่องนะครับ
แบ่งพันนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะครับช่องป้าท้ายบ้าน
แต่ทำ
พร้อมด้วยครอบครัวนะครับ
900 คือ 9 วัด
ถวายเทียนพรรษษา 900 ล้านบาทนะครับตามคำมั่นสัญญานะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ
ก็ต้องมีทาน ถ้า 1,000นี่ไม่ทอนนี่มันไม่ก้าวหน้าต้องเอาก้าวหน้า
ทอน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 
ถ้าจะถวาย1,000ต้องมี9 บาทตาม
ไปช่องไหนครับไทยบ้านนอกเด้อมายังอ่ะ
ยัง
เงียบเงียบเงียบเลย
เขาเห็นเจ้าเอามา9 บาทเองเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ อีตุนข่อยเด้เนาะอันนี้ก็ได้
นะ
ก็
มีคุณ สุรสวดีนะครับสุรสวดีนะครับ500 ล้านบาทคุณจ๋า300 ล้านบาทคุณสุพิญญา300 ล้านบาทคุณอารามจิตพัฒนสุวิมล200 ล้านบาทนะครับคุณวาริโรเซนนาวเออร์นะครับผ่านพี่แอนแฟมิลี่มา 2,500 ล้านบาทคุณจตุพรขำรักษานะครับผ่าน พี่แอนแฟมิลี่บ้านแฟมิลี่มาพี่แอนแฟมิลี่มามันจะไปแฟมิลี่บ้านนาอยู่เรื่อยไหม
โอ้ย
นะ 1,000 ล้านบาทนะครับคุณแม่เพชรสมรชัยพรคุณแม่สำราญชัยเดช บ่าวเท้าสุขสวัสดิ์และก็นางลินดาชัยพรนะครับ FC จากอเมริกานะครับ 3,000 ล้านบาทเสียบอยหมูสดอีก500 ล้านบาทนะครับสาธุสาธุนะครับ นี่แม่อะไรอีกเนี่ยนะทานตะวันนะครับน้องทานตะวันนะครับแอดมินช่อง ป้าแตนชาแนลนะครับ 1,000 ล้านบาทนะครับ
คอมเมนต์ป้าบอกว่าเขายังไม่เห็นลุงอ่าน
อ๋อคุณสมัญญาถ้ำเทศนะครับคุณสมัญญาถ้ำเทศนะครับนะอ่านถูกเนาะสามพยางค์สมัญญานะครับสมัญญาถ้ำเทศนะครับ ทำบุญด้วย200 ล้านบาทเมื่อกี้ใช่ป่ะ อ๋อที่บอกมัมซาซ่านะอ๋อคุณสมัญญานะครับนะอ่านผิดขออภัยนะครับ
อ่านให้จบ
โอเคนะครับคุณสมัญญา
รอฟังอยู่รอฟังอยู่
มาแล้ว
มา
คุณบุญญาภา
มารอบเยอะมากอันนี้นะ
คุณบุญญาภานะครับผ่านประดามานะครับ500 ล้านบาทนะครับ
ไปกดตังมาเรียบร้อยแล้วเจอกัน
อ๋อได้ ค่ะ อ๋อที่ว่า250ต่อครั้งนะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
โอ้
ครับ แล้ว ป้าต้อยมายามป้าต้อย จ้าเราได้คุยกับป้าต้อยแล้วเราต้องถาม
ชิดไม่ไลฟ์สดอ้าวชิดใครอ่ะพี่เบนบอก เบน
ก็คลิปนี้
ป้าต้อยนะครับ FC จากฮ่องกงนะครับนะโทร